สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้สูตรเข้าไม่ดีนะคะ ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะ เดี๋ยวปรับสูตรให้ใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าสูตรใหม่จะเข้ากันหรือเปล่าเนาะ ก่อนจะไปดูไปฟังนะคะ เดี๋ยวมาฟังคำเตือนก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งเนาะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สูตรของพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะ วันนี้ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ก็หลุดนะคะทุกคน คือวันนี้สูตรหลุดเยอะเลยค่ะ หลุดทุกสูตรเลยมั้ง พรุ่งนี้นะคะ ลาวสตาร์ให้เด่น 92 98 28 05 01 51 892 098 528 105 901 251 นะคะ 0892 9105 0528 เด่น 92 นะคะ รอลุ้นดูพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ถ้ายังไม่กล้าตามก็รอไปก่อนนะคะ รอให้สูตรเข้าก่อนเนาะนะคะ อันนี้เอามาลงเพื่อเป็นแนวทาง ให้สังเกตดูสูตรว่าสูตรเข้า ถ้าเข้าเขาก็จะเข้าต่อเนื่อง ถ้าหลุดเนี่ยคือช่วงนี้หลุดต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะคะ เนาะ ทุกคนก็คงจะรู้ว่าสูตรหลุดมากี่วันแล้วนะคะ ถ้าติดตามอยู่เนาะ ส่วนมาเลย์นะคะ วันนี้ให้เด่น 01 ของพรุ่งนี้นะคะ 01 09 19 34 37 47 901 309 419 734 037 147 4901 0734 3419 เด่น 01 นะคะ วันนี้เขาเรียกอะไร ฮานอย ฮานอยนี้เข้าตัวเด่นเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็ VIP เข้าตัวรอง 0 ที่เหลือหลุดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้นะคะ ให้เด่น 98 91 81 52 57 27 198 โอ้ย จะจามแล้วค่ะทุกคน ต้องขอโทษขออภัยเนาะ นี่ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะทุกคน ขอโทษขออภัยเด้อ ดูตามนั้นแล้วกันนะคะ จะได้เป็นคลิปสั้นๆไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคุยเยอะเดี๋ยวจามอีกนะคะ เพราะว่าหวัดนะคะ เป็นหวัดอยู่ อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะ แคปเอานะคะ ทุกคนเนาะ ถ้าดูไม่ทันก็หยุดเอาก่อนนะคะ อากาศเปลี่ยนแล้วก็จามไอนะคะ VIP นะคะ เมื่อกี้ปกติเนาะ ปกติเด่น 31 VIP เด่น 80 นะคะ ก็ครบแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ขอให้สูตรเข้านะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ คืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ